ท็อป ดารณีนุชจากความล้มเหลวในชีวิตคู่สู่รักครั้งใหม่วัย ห้าสิบหก ชีวิตแม่ม่ายที่หันหลังให้ความรักมานานเกือบสิบปีของท็อป ดารณีนุช ปสุตนาวิน ซึ่งไม่เคยเชื่อในความรักแต่กล้าเปิดหัวใจอีกครั้ง สานรักกับเพื่อนเก่า ไมโล ที่รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมต้น จากที่ต่างคนต่างเติบโตตามทางสู่วันนี้ที่เคียงข้างอย่างเพื่อนแท้ เปลี่ยนตำนานรักแรกที่ไม่สมหวังสู่รักครั้งสุดท้ายของกันและกัน โดยท็อปควงคู่ไมโลให้สัมภาษณ์ถึงความรักแบบหมดเปลือกเป็นครั้งแรกผ่านรายการ คนนี้ต้องถึงบอย โดยนักข่าวตัวแม่ของวงการบันเทิง บอยทิติพร จุติมานนท์ ทำหน้าที่พิธีกรล้วงลึกถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ งานนี้ท็อปเผยถึงความรักที่เกิดขึ้นอีกครั้งในวัย ห้าสิบหก ปีว่า จริงๆเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว ได้กลับมาคุยกันอีกครั้งเห็นว่าเขาทักข้อความมาหาเมื่อได้พูด คุยก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการที่ปรึกษากับปัญหาชีวิตในช่วงนั้นที่เจออยู่ และได้ให้คำปรึกษาไป หลังจากนั้นได้คุยกันมากขึ้นก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคอเขาทำให้เรายิ้มได้ ทางด้านไมโลที่รอให้รักครั้งนี้สมหวังมานานกว่า สี่สิบ ปีเปิดใจว่าแอบชอบท็อปมาตั้งแต่หมู่หนึ่งเมื่อรู้ว่าท็อปมีแฟนก็ไม่ได้บอกความในใจ ที่ผ่านมาเห็นว่าท็อปไม่ได้มีใครหลังจากหย่าเลยคิดว่าในเมื่อมีโอกาสก็จะลองเดินหน้าจีบดูสักครั้ง ขอบคุณท็อปที่รักกันและรอวันนี้มาตลอด แม้จะมีรักอีกครั้งในวัย ห้าสิบหก ปี แต่ท็อปเล่าว่าไม่กลัวว่าคนจะมองยังไงที่มีความรักในช่วงอายุนี้ ความรักครั้งนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกทางใจที่อีกฝ่ายเข้ามา เติมเต็มและเพิ่งรู้ว่าการมีความรักดีๆเป็นยังไง ความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการมีชีวิตคู่ที่ดี ไม่ใช่แค่จะมีความสุขอย่างเดียว แต่เรียนรู้ความทุกข์ไปด้วยกันส่วนเรื่องที่แคร์มากที่สุดคือ ลูกที่เป็นคนสำคัญในชีวิตท็อปเผยว่าได้พูดกับลูกตรงๆว่าแม่กำลังคบกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนลูกมีช็อกไปนิดนึงเพราะแม่เคยพูดว่าจะไม่มีใครในชีวิต เมื่อเวลาผ่านไปลูกก็ได้เห็นว่าแม่ได้ทำตามสัญญาที่เคยให้กับลูกไว้ว่าจะดูแลลูกอย่างดีในทุกๆอย่างไม่เคยผิดสัญญาลูกก็ได้ยอมรับแฟนใหม่ของแม่ในที่สุดถึงรักครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แต่ท็อปบอกเตรียมใจไว้เจ็บกับความรักครั้งนี้เสมอ ไม่มีใครจะรู้อนาคตถึงอย่างนั้นต้องขอบคุณที่ไมโลเข้ามาในชีวิต และไม่เคยยอมแพ้ที่จะพิสูจน์ความจริงจังในตัวเอง โดยในทุกวันนี้ได้ช่วยกันขายหมูแดดเดียว และเนื้อแดดเดียวที่เป็นสูตรจากทางคุณแม่ฝ่ายชายอีกด้วย ติดตามเรื่องราวความรักของท็อปไมโลที่เต็มไปด้วยความสุขและมีมุมมองความรักในอีกด้านได้เต็มๆที่รายการ คนนี้ต้องถึงบอย ผ่านทาง YouTube สถานีรื่นรมและ Facebook บอยเอนเตอร์เทนและ The Entertainment